ปัจจุบันเราพบผู้ป่วยมากถึง 7,000 คนต่อปีนะคะ แล้วก็สัดส่วนนี้เป็นผู้ชายมากกว่าผู้หญิง พอไปตรวจปุ๊บว่าเราเป็นระยะที่ 4 ปุ๊บเนี่ย คือแบบเหมือนอนาคตทุกอย่างมันถูกดับด้วยคำว่ามะเร็ง
พอรู้ว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองปุ๊บคือจังหวะที่ยืนอยู่แทบทรุดนะครับตอนนั้นก็มีคำถามว่าทำไมทำไมทำไมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ช่วงนั้นคือทั้งทีมแพทย์ที่บ้านแล้วก็คนที่เรารักเนี่ยเขารู้สึกว่าเราไม่น่าจะมีความหวังในการรักษาแล้วช่วงนั้นคือช่วงที่เรารู้สึกว่าเราท้อที่สุดและทุกข์ที่สุด
สวัสดีค่ะ น้องหนูนะคะ ศศิธาวิทยานนท์นะคะ อดีตผู้ป่วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ชนิด Non-Hodgkin lymphoma ระยะที่ 4 ค่ะ ปัจจุบันหายป่วยจากโรคนี้มาแล้ว 16 ปีค่ะ โรคแทรกซ้อนของทางหนูเองค่อนข้างเยอะก็คือมีการติดเชื้อในกระแสเลือดทุกเดือน มีภาวะดื้อยาด้วย ก็คือให้ไปปุ๊บก้อนยุบไม่หมด ก็ต้องเปลี่ยนสูตรยารักษาไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ภาคอนครับผมเป็นอดีตผู้ป่วยมะเร็งต่อมน้ำเหลือง Non-Hodgkin Diffuse Large B Cell ครับรักษาหายมาแล้ว10 ปี จุดเริ่มต้นนะครับผมคือมันเจอก้อนที่คอไม่ได้เอะใจอะไรก็ยังปล่อยอยู่แต่เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะพอมันโตขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็ ไปตรวจดีกว่า ให้คุณหมอเจาะชิ้นเนื้อผ่าคำว่ามะเร็งปุ๊บเนี่ยมันอะไรที่แบบโหแบบโหดร้ายอะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเบลล์ ศิรินทิพย์นะคะ ขัตติยาการนะคะ ก็เป็นอดีตผู้ป่วยมะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะสุดท้ายนะคะ ในหัวใจแล้วก็ที่ปอด ตอนนี้ก็โรคสงบมาปีที่ 7 แล้วค่ะ เส้นทางการเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองของเบลค่อนข้างจะเป็นเส้นทางที่ดื้อค่ะ แล้วตอนนั้นเนี่ยมันก็เป็นระยะที่ 4 ที่แพร่กระจายเข้าไปในหัวใจ เหมือนมีชีวิตอยู่มีกำลังใจเป็นวันๆไป เพราะว่าตอนนั้นเราก็เป็นค่อนข้างเคสที่ดื้อยา แล้วก็ไม่ได้มียาที่เป็นโปรโตคอลที่รักษาอย่างจริงจังเนี่ยค่ะ
คุณหมออาจารย์นพดลที่ศิริราชออกมาคุย ถ้ารักษาไม่หายเขาไม่เสียเวลาคุยด้วยหรอก คิดได้ว่าแบบ สิ่งนี้สินะคือแสงสว่างปลายอุโมงค์ที่เรากำลังมองหาอยู่อะไรอย่างเงี้ย ทำให้เรามีความรู้สึกว่าแบบคุณหมอดีไม่พอคนไข้ก็ต้องสู้ไปกับคุณหมอด้วย
โชคดีว่าตอนนั้นนะครับมันมีโครงการวิจัยของบริษัทยาชนิดที่ผมเป็นเนี่ยเข้าแมชกับตัวคุณสมบัติที่เขาต้องการก็เลยได้เข้าโครงการวิจัยยาตัวนั้น
เราผ่านตรงนั้นมาได้อะมันไม่ใช่เพราะว่าแค่กำลังใจจากคนรอบข้าง แต่ว่าความเข้มแข็งมันต้องมาจากตัวเราเอง หาความหมายของการมีชีวิตอยู่ของเราให้เจอว่าเราอยากจะมีชีวิตอยู่หลังจากนี้เพื่ออะไร
ทางน้องหนูได้มีโอกาสไปช่วยอาจารย์หมอทางชมรมโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองประเทศไทยนะคะ ในการจัดงานอีเวนต์แล้วก็งานให้ความรู้ผู้ป่วยในวันมะเร็งต่อมน้ำเหลืองโลก หรือว่า World Lymphoma Awareness Day ในปีต่างๆ เราก็จะได้เริ่มจัดงานปาฏิหาริย์เปลี่ยนมะเร็งให้เป็นสุข Miracle is all around ขึ้นเป็นครั้งที่ 1 จะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะคะ จะมีชมรมโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองประเทศไทย คือจะเป็นเริ่มจากกลุ่มแพทย์ก่อน แล้วก็มาเป็นเพจ Thai Lymphoma ส่วนในกลุ่มของชมรมผู้ป่วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองประเทศไทยเนี่ยเพิ่งเกิดเมื่อประมาณ 2 ปีที่ผ่านมา อันนี้จะเป็นการรวมกลุ่มคนไข้หรือว่าอดีตผู้ป่วยฟอร์มทีมขึ้นมาเป็น Thai Lymphoma Empowering ในการตอบคำถามไขข้อข้องใจตอบปัญหาต่างๆคำถามตัวไหนที่มัน advance มากๆเราก็จะนำไปปรึกษาคุณหมอแล้วก็นำมาตอบในกลุ่มอีกทีหนึ่งค่ะแล้วหนูเชื่อว่าทุกคนเลือกที่จะ ไม่ป่วยไม่ได้แต่ทุกคนเลือกที่จะป่วยอย่างมีความสุขได้หนูเชื่อแบบนั้นค่ะ
ก็เจอพี่น้องหนูพอดี แล้วก็จนล่าสุดเมื่อปีที่แล้วก็เริ่มมีการฟอร์มทีมกลุ่ม Thai Lymphoma ขึ้นมา ในฐานะที่เราเคยเป็นอดีตผู้ป่วยเนาะแล้วเราก็มีประสบการณ์ตรงในเรื่องของการรักษา <laughs> ก็เลยคิดว่าเราน่าจะทำอะไรประโยชน์เพื่อสังคมบ้าง <laughs> เรียกว่าเป็น safe zone ของตัวเองด้วยเวลาที่เรามาเจอกันอย่างเงี้ยก็จะมีการพูดคุยกันมีการถามกันเนี่ยเป็นยังไงอะไรยังไงบ้าง ผมก็อยากที่จะแบ่งปันหรือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ คนที่กำลังประสบภาวะที่ไม่รู้ว่ามันจะไปออกทางไหน หรือเราก็มีทีมงานที่พร้อมที่จะ support แล้วก็ พูดคุยกันครับ
จริงๆ ส่วนหนึ่งก็คือว่าเบลอยากจะเริ่มจากการแชร์ story แชร์เรื่องราวที่เบลแบบเจอเจ็บมาด้วยตัวเอง เทคนิคต่างๆ ที่เบลเจอมาแล้วเบลรู้สึกว่ามันดีอย่างเงี้ยแล้วทุกคนต้องเจอเหมือนกันเนี่ยก็เลยอยากจะแชร์พอแชร์ปุ๊บเนี่ยก็มีเพื่อนร่วมโรคหลายคนก็จะมีคน inbox เข้ามาปรึกษาเรื่อยๆ ส่วนใหญ่ญาติจะมาถามเรื่องแผนการรักษา ส่วนคนไข้จะมาถามเรื่องอาหารการกิน วิธีดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องของความสวยความงามค่ะ ไอ้ความเหนื่อยตรงนี้แล้วมันทำมาเรื่อยๆเนี่ยมันสุดท้ายแล้วอะเราไม่ได้รายได้อะไร แต่ว่าสิ่งที่เราได้คือเหมือนแบบเขากลับมาขอบคุณ มันเหมือนมันคุ้มค่าเนาะที่เราแบบได้ทำตรงนี้อะค่ะ ต้องกลับไปดูว่าวันที่พวกเราเองที่ไม่รู้จักใคร แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีใครแนะนำเส้นทางที่มันถูกต้องเนี่ยวันนั้นเราก็มืดมิดเหมือนกัน วันนี้ก็อยากจะชวนทุกคนมาเป็นแบบมาร่วมทางเดินกันเป็นแสงสว่างเพื่อให้คนที่เขากำลังมืดอยู่อะได้เห็นแนวทางในการรักษาแล้วก็มีโอกาสได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งเหมือนที่พวกเราเป็นในวันนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของคุณก็ตามนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีความทุกข์หรือรู้สึกว่าไม่มีความหวังมากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็อยากให้รู้ว่ายังมีพวกเรายังอยู่ข้างคุณอยู่นะคะ By your side มีเราเคียงข้างคุณค่ะ